โอ้เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่หรอถึงว่าเราไม่เคยเห็นเธอเลย
ใช่ ว่าแต่นายก็อยู่แถวๆนี้เหรอ
ไม่ใช่หรอกแต่เพื่อนฉันอยู่แถวนี้อ่ะจริงๆบ้านของฉันอ่ะอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอยากไปเที่ยวฝั่งนู้นเมื่อไหร่อ่ะบอกเราได้นะเดี๋ยวเราพาไปเที่ยว
อ๋อ อืม โอเค
ว่าแต่ ไมค์มีแฟนแล้วยังเนี่ย
เออถามทำไมเหรอ
ก็ เราก็ยังไม่มีใครไงถ้าไม่มีแฟนเราก็อาจจะได้แบบหลอกคุยกันอะไรเงี้ย
อ๋อ เออเสียดายจังเลยเนาะ เรามีแล้วอ่ะ
เอ้ามีแล้วจริงเหรอ
อืม มีแล้วจริงๆ คบกันมานานแล้วด้วยอ่ะ
อืมคบกันมานานแล้วอ่ะไม่มีบงไม่มีเบื่อไม่อยากเปลี่ยนบ้างเหรอ
เออไม่อ่ะ เราแบบรักกันมากเลย
โอเคโอเคโอเครักกันมากก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนแบบอยากไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็บอกเราได้นะถึงเราจะไม่ได้เป็นอะไรกันอย่างน้อยก็แบบไปเที่ยวด้วยกันได้
อ๋อ โอเค แต่เราแบบเป็นคนไม่ค่อยชอบเที่ยวอ่ะ
อ๋อไม่ค่อยชอบเที่ยวด้วยถ้างั้นอยากแบบกินอาหารอร่อยอร่อยก็บอกเราได้เดี๋ยวเอาเบอร์เธอมาก่อนเดี๋ยวเราโทรชวนโอเคไหม
เออเราเป็นคนชอบกินข้าวที่บ้านอะฝีมือแม่เราอร่อยมากเลย
งั้นเหรอถ้างั้นว่างๆอ่ะฉันขอไปกินฝีมือแม่เธอที่บ้านเธอหน่อยได้ไหม
อ๋อเออแต่ช่วงนี้แม่ไปทำงานต่างจังหวัดอะแม่ไม่ค่อยอยู่บ้าน
อ๋องั้นก็แสดงว่าช่วงนี้ไม่ได้กินฝีมือแม่ไงงั้นเดี๋ยวคืนเนี้ยเดี๋ยวฉันมารับที่บ้านโอเคไหมเดี๋ยวไปกินร้านอาหารอร่อยๆกัน
เออคืนนี้คืนนี้ไม่ได้อะพอดีว่าฉันมีธุระอะ
คืนนี้ไม่ได้เหรองั้นคืนพรุ่งนี้แล้วกัน
พรุ่งนี้วันเกิดเพื่อนอะ
งั้นก็วันมะรืนก็ได้
วันมะรืนวันเกิดแฟนอะ
เฮ้ยไอ้มาร์คแกมายืนคุยกับไม้ได้ไงวะ
อ้าวไอ้เจสันนี่แกรู้จักไบร์ทด้วยเหรอเนี่ย
เอ้านี่ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันเหรอ
อ๋อใช่นะครับเราเป็นเพื่อนกันอ่ะแล้วก็โสดทั้งคู่เลยนะ
โสดเนี่ยเหรองั้นเดี๋ยวฉันไปบอกไอ้น้องชายหน้าหวานของนายกับพี่ของเขานะ
เอ้ยขอโทษครับผมไม่โสดแล้วอ่ะ
ไม่ถ้ายังไงอ่ะอยู่ห่างๆมันไว้นะไอ้คนเนี้ยมันน่ากลัว
อ๋อแต่ฉันว่านายสองคนอะก็น่ากลัวทั้งสองคนเลยนะ
ใช่แกเองก็มีแฟนแล้วเหมือนกัน
นี่ไอ้มาร์คแกจะพูดเพื่ออะไรวะ
ก็แกยังดักทางฉันเลยฉันก็ต้องดักทางแกบ้างดิ
ดักทางอะไรของแกยังไงไม้อ่ะก็เป็นของฉันตั้งนานแล้วเอ้ย
เฮ้ยหมายความว่าไงวะ
ใช่หมายความว่าไงอะฉันไปเป็นอะไรของนายตอนไหน
เออผมล้อเล่นอ่ะ
นี่นายล้อเล่นเรื่องแบบนี้เนี่ยนะ
ไอ้ย ไม่ โอ้ยเพราะแกคนเดียวเลยมาร์ค
เฮ้ยอะไรเพราะฉันอะไรแกไปพูดล้อเล่นแบบนั้นเองนี่หว่า
ฉันไม่ได้พูดล้อเล่นเว้ยแกจำไอ้นางฟ้าที่มาอยู่กับฉันได้ไหมก็คือเธอนี่แหละ
อืมหมายความว่าไงวะอ๋อที่แกบอกฉันว่าไอ้นางฟ้าที่เคยมาอยู่กับแกตอนนั้นน่ะมันกลายมาเป็นคนแน่นะคือหมายนี่เหรอ
เออไม้นี่แหละ
แล้วตอนที่หมายเป็นนางฟ้าแกก็เคยมีอะไรกับเธอแล้วงั้นเหรอ
เออดี
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะโคตรน่ารักอ่ะไม่ผิดหวังที่เป็นเพื่อนฉันถ้าเกิดว่าเป็นฉันอ่ะฉันก็เอาเหมือนกัน
โอ้ยเลิกบ้ากามก่อนได้ไหมแต่ตอนเนี้ยฉันจะทำไงเนี่ย
<laughs> ไม่รู้อ่ะแล้วแต่แกดิ
เฮ้ยช่วยฉันคิดหน่อยดิวะทำไงดีอะ
แกจะทำอะไรของแกอีกอ่ะแกจะไปบอกเลิกกับแฟนแกแล้วมาคบกับไม้อีกงั้นเหรอ
เออว่ะ จริงด้วยว่ะ
เฮ้ยกูประชด
แต่มันก็น่าคิดนะเว้ย เอ้ยครับผมมาแล้ว เอาเฮ้ยสวัสดีครับมีอะไรกันเหรอครับ
สวัสดีจ้ะหนูป้าชื่อป้าจันนะพอดีว่าป้ากับลูกสาวอ่ะเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้ก็เลยอยากจะมาทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านทุกหลังน่ะ
อ๋อสวัสดีครับป้าจันผมชื่อเจสันครับอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวอ่ะ
อ๋อจ้ายังไงป้ากับลูกสาวอ่ะก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะลูกสาวป้าชื่อไม้
อ๋อได้ครับป้าจัน สวัสดีนะ ไม้
อืมหวัดดี
ไม้ทำไมไปพูดแบบนั้นกับพี่เขาล่ะลูก
ก็เขา
เขาอะไร
อืมไม่มีอะไรอะแม่
ถ้าอย่างนั้นอ่ะก็รีบขอโทษพี่เขาแล้วพูดกับพี่เขาดีๆ
ฮะแล้วทำไมหนูต้องขอโทษเขาด้วยอะ
ก็เราอ่ะเพิ่งย้ายมาใหม่นะลูกเราควรจะสร้างมิตรภาพที่ดีกับเพื่อนบ้านทุกคนเข้าใจไหม
อืมเข้าใจค่ะแม่ ขอโทษนะคะพี่เจสัน
ครับไม่เป็นไรครับ
คือป้าต้องขอโทษแทนลูกสาวป้าจริงๆเลยนะคือลูกสาวป้าเขาเคยประสบอุบัติเหตุมาตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่อายุ13แล้วก็โชคร้ายลูกสาวป้าต้องนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราตอนแรกอะป้าก็คิดว่าป้าคงไม่มีวันจะได้คุยกับลูกสาวป้าอีกแล้วแต่ เดือนที่แล้วอะก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคุณหมอโทรมาบอกว่าไม้ฟื้นแล้วป้าดีใจมากเลยนะป้าก็เลยพาไม้ย้ายกันมาอยู่ที่นี่แหละ
อ๋อ โชคร้ายจังเลยนะครับ
ใช่ แต่ก็ดีแล้วแหละที่ลูกป้าฟื้นขึ้นมา ตอนเนี้ยไมค์ก็เพิ่งจะไปสมัครเรียนใหม่ แต่ตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้เรียน อยู่บ้านเฉยๆ เดินไปเดินมา ถ้าเจสันเจอไมค์อ่ะก็ฝากดูแลไมค์ด้วยนะ
อ๋อได้เลยครับป้าเดี๋ยวผมจะช่วยดูแลน้องนะครับ
ขอบใจมากเลยนะเจสัน ถ้างั้นอ่ะป้าขอตัวก่อนนะเพราะป้าต้องไปบ้านอื่นๆต่ออ่ะ
ครับป้าสวัสดีครับ
จ้าลูก
ฉันก็ไปแล้วนะ
อืม
ฉันจะเอาเธอมาเป็นแฟนให้ได้ เธอได้ยินไหม ฉันจะทำให้เธอรักฉันจนหมด ทั้งหัวใจ ฉันจะเอาเธอมา
งั้นก็แสดงว่าระหว่างที่ไอ้นางฟ้าของแกเขานอนเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่เนี่ยวิญญาณของเขาก็ขึ้นไปเป็นนางฟ้างั้นเหรออืมไม่รู้อ่ะก็คงประมาณนั้นเลยมั้ง
นี่ไอ้โทริเสียงแกนี่ยังไม่หายอีกเหรอ
ไตหายแล้วเว้ยอีกวันสองวันก็หายแล้ว
โอ้ยเออรีบๆหายได้คุยรู้เรื่องสักทีแกไม่ต้องมาห่วงเรื่องของฉันหรอกห่วงเรื่องของไอ้เจสันดีกว่า
แกกับฉันเนี่ยเรื่องราวมันลงตัวหมดแล้วเหลือแต่ไอ้เจสันเนี่ยไม่ลงตัวสักทีแล้วแบบเนี้ยเมื่อไหร่เราสามคนน่ะจะได้ไปเที่ยวทะเลพร้อมกันวะ
เออจริงด้วยเจสันรีบๆจบเรื่องแกดิจะเลือกใครก็เลือกทริปที่เรานัดกันไว้ไงแกจำไม่ได้เหรอว่าเราทั้งสามคนจะพาแฟนไปเที่ยวทะเลพร้อมกัน
เออจำได้รู้แล้วนะแต่ไม่รู้จะทำไงเนี่ย
แล้วแกอยากให้มันเป็นแบบไหนอะหัวใจแกอะ
ถามถ้าถามแบบตรงๆเลยนะเว้ย
เอาตรงๆเลย
เอาแบบตรงๆเลยนะ
อ๋อตรงๆเลย
ฉันก็ต้องอยากอยู่กับนางฟ้าของฉันดิวะ
สรุปแล้วแกก็คือชอบคิ้วหรือว่าไม้นั่นเองใช่ไหม
เออ
ถ้างั้นแกก็ไปบอกเลิกโยชิเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเอาจริงเหรอวะ เอ้ยโยชิ โยชิ
เอ้ย เจสัน
เออโยชิมาทำอะไรนอกบ้านเหรอเพิ่งไปไหนมา
คือฉัน เพิ่งไปสนามบินมา
อ๋อดีนะเนี่ยมาตอนนี้ไม่งั้นคงไม่ได้เจอโยชิเลยอะ
อืม ว่าแต่เจสันมีอะไรเหรอถึงมาหาเราที่บ้านอ่ะทำไมไม่ไลน์หรือว่าโทรมาก่อนอ่ะ
คือเรามีเรื่องอยากจะ คุยกับโยชิอ่ะก็เลยว่าจะชวนโยชิไปกินข้าวหน่อยแล้วก็คุยกันต่อหน้าเลยอ่ะ
อ๋อ คือจริงๆฉันก็มีอะไรอยากจะบอกเจสันเหมือนกันน่ะ
อะไรหรองั้นโยชิบอกเราก่อนก็ได้นะ
เออเจสันบอกเราก่อนก็ได้
เอ้ยไม่เป็นไรโยชิพูดมาก่อนเลย
เออ ฉัน จะบอกเจสันว่า เรา คงต้องเลิกกันน่ะ
ฮะจริงเหรอ
ทำไมเจสันดูดีใจจังเนี่ย
เอ้ยใครดีใจฉันเสียใจทั้งหาก
จริงเหรอ
จริงว่าแต่ทำไมโยชิถึงมาพูดแบบเนี้ย
คือว่าพ่อของเราอ่ะเขาต้องเลื่อนยศแล้วย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศอ่ะเรากับแม่ก็เลยต้องย้ายตามไปด้วยแล้วพอฉันมาคิดคิดดูแล้วอ่ะเรื่องของเราอ่ะมันเป็นไปได้ยากแล้วอ่ะฉันก็เลยตัดสินใจว่าเราควรเลิกกันดีกว่าเจสัน
อ๋อเสียใจจังเลยเนาะ
เจสัน หรือว่าเราไม่เลิกกันก็ได้นะนานๆเจอกันทีก็ได้
เอ้ย เนี่ย ฉันว่าไม่เป็นไรเพราะว่านานๆเจอกันทีมันก็คงแบบไม่ได้มอบความรักให้กันน่ะฉันว่าเราเลิกกันแล้วพอโยชิไปอยู่ที่นู่นเผื่อโยชิเจอคนที่ดีกว่าโยชิจะได้ตัดสินใจคบกับเขาได้ไง
อืมฉันเข้าใจแต่ฉันกลัวเจสันเสียใจนี่
เฮ้ยไม่เป็นไรโยชิแค่ครั้งหนึ่งเราได้คบกันอ่ะแค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้ว
ขอบคุณนะเจสันแล้วฉันต้องไปแล้วอะ ลาก่อนนะ
อืมลาก่อนนะ บ๊ายบายนะโยชิ เย้สุดยอดที่
ข้างกันขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน จะไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้
แล้วมันพอมีวิธีไหนไหมครับที่จะทำให้ความทรงจำของเธอตอนที่อยู่กับผมมันกลับขึ้นมา
จริงๆมันก็มีวิธีอยู่แล้วแต่มันมีแค่วิธีเดียว
วิธีอะไรครับอาจารย์
แกต้องไปมีอะไรกับเธออีกครั้งให้ได้และความทรงจำของเธอก็จะกลับมา
ฮะ